ไปครับผม
พูดฟังนิดนึงว่าเหนื่อยยังไง
ว่า จากจากเราหยุดไปสามเดือนเราอืดอืดอืดไปหน่อยครับผม
สามเดือน ทำไมถึงหยุดไปนานขนาดนั้นเด่น
อ๋อก็
ต่อยวัน
แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ต่อยคู่คู่ต่อสู้ตรวจร่างกายไม่ผ่านครับก็
รู้สึกอ่อน
อ๋อ
เลยครับก็เลยซ้อมต่อ
อ๋อตรวจร่างกายไม่ผ่าน
ครับคู่ชกตรวจร่างกายไม่ผ่านครับ
อ่าพอมาเจอคู่ปรับเก่าที่เราชนะสองครั้งแล้วอ่ะ
ครับแต่
วันนี้วันนี้
ไฟนี้ก็เหนื่อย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 กว่าไฟตะกี้
วันนี้วันเดี๋ยวอุ้ม
เหนื่อยกว่าไฟก่อนครับ
เออนี่ไง
เราชนะเขาลูกไหน
ยังไงมวยต่อไป
ก็เหลี่ยมครับอาศัยเหลี่ยม
โอ้เหลี่ยมพระเจ้าเลยจริงนะวันนี้ได้เหลี่ยมนะวันนี้นะ
ครับผม ได้เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมนี้ครับก็เข้าเข้าเขามาแข็งแรง
เขาเขาเขาล้มเขาล้มหลาย
เออไป
ครับ
เขาล้มหลายครั้งเลยนะ
ลงไปหรอก
ครับครับเขาล้มหลายครั้งอยู่ครับ
โอ้โห
เราก็พยายามไม่อยากบิดแต่เขาจะว่าเราปัดขาครับ
กลัวปัดขาลูก
เออเออ
แล้วก็
รู้
อ๋อ
ไม่รู้ไปที่มุมไม่รู้พ่อเขาเรื่องอะไรนี่แหละเขาว่าว่าผมเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเหรอเรื่องอะไร
ชี้หน้าด่าเลยครับชี้หน้าด่าด่าเลยครับไม่รู้ว่าด่าอะไรครับ
อ๋อ เหรออ่าเขา
อืม
ผมก็ไม่รู้ผมผิดอะไร
คงจะว่าปัดข้องปัดขาหรือเปล่าหรือไงมั้ง
ไม่ไม่ไม่
ใช่
ไม่ไม่เอ่อ
ไม่ได้ปัดครับเราใช้
อ๋อไม่ได้ปัด
ไม่ปัดใช้เหลี่ยมใช้ไหล่
ใช้เหลี่ยมใช้ไหล่ใช้เหลี่ยมครับ
ใช้ใช้เหลี่ยมโอ้โหเหลี่ยมมวยดีมาก
คือลูกเนี่ยดันลงนี้เนี่ยลงนี้ลงนี้เตรียม
ครับผมยังไงจะเรียกเหลี่ยมมวยแล้วครับ
เด่นคู่ต่อสู้มายังไงเอาวันเนี้ย
ครับผม วันนี้เขามาแข็งแรงครับยอมรับเขามาแข็งแรงแข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
เออมาแข็ง
ครับ
บีบไม่อยู่
แรงมากเลยนะ
ครับยอมรับพลัง
ไม่ได้เหลี่ยมเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะวันนี้
เป็นเรื่องเลยครับ
ใช่เดี๋ยว
โอ้
ก็รู้สึกว่าพลังเขาเราเราจะสู้เขาไม่ต้านเขาไม่ค่อยได้เราก็อาศัยเหลี่ยมครับ
เออ
เดี๋ยวเหลี่ยมเอา
ชนะมาสามไฟต์ละอยากเจอใครไหมเอา
อาศัยเหลี่ยม ครับ ก็แล้วแต่ทีมงานเกียรติเพชรครับเพราะผม
อืม
ได้เสมอเพราะขอต้องขอบคุณเกียรติเพชรที่ช่วย หารายการให้ผมได้ชกตลอดร่างกายได้แข็งแรงอยู่เหมือนเดิมครับผม
อืม บอกป๋าชุนไหมเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าไง
ก็ ก็ขอบคุณป๋าชนครับที่ช่วยผลักดันผมขึ้นมา
เออ
เป็นใน แถวหน้าอีกครั้งครับผมตอนแรกก็คิดว่าจะจะดับไปแล้วครับ
โอ้เอาทำไมคิดอย่างนั้น
ก็มันช่วงนั้นผมว่าต่อยกับใครก็แบบเราสู้ไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยนะเรา
อ๋อแต่ว่า
เรื่องเรื่องน้ำหนัก
มันเรื่องน้ำหนักเรา
เรื่องน้ำหนัก
คิดผมคิดท้อเลยครับ
คือเราไม่แข็งไงแต่อยู่นี่มันแข็งไง
อ๋อ มีเป้าหมายไหมเนี่ยหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ย
ก็
แชมป์ช่องเจ็ดแชมป์ช่องเจ็ดมองไหมฮะ
ก็ ไอแชมป์
ที่
แชมป์แชมป์เจ็ดพร้อมนะครับร้อยสิบแปด
อ่า
ตอนนี้ฉลามดำเป็นแชมป์อยู่
พยายามทำให้ได้
อ้าวโอเคไหมโอเคไหม
ได้ได้ครับผม
ได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
อ้าว
ลาดดำเนิน มองไหม
พร้อมครับ
ร้อยสิบแปด
ครับผม
ร้อยสิบแปด
วันเสาร์นี้เอ้ยวันไหนวะฉลามดำกับเจริญสุข
เออครับผม
เสาร์นี้ให้
รอ
ได้ไหม
ครับรอ รอดูอีกทีครับได้หมด
ได้หมด
อ่า
ครับ
ชกขนาดนี้แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องกลัวใครแล้ว
ใช่แล้วครับมาขนาดนี้
ครับ
ใช่ไหม
แหละครับ
เออ
ต้องรอชิงขอให้ได้ชิงสักครั้งหนึ่งก็ยังดี
ครับพี่ศักดิ์
ครับผม
ครับ
ถึงตอนนี้นี่ น้องพร้อมจริงเลยไหม
พร้อมครับพร้อม
พร้อมครับพร้อมแล้ว
เออแข็งแรงมากแข็งแกร่งมาก
ครับ
ครับอายุเท่าไหร่หนูอายุเท่าไหร่ละ
ก็ต้องลอง ยี่แปดยังยี่สิบเก้าแล้วครับ
อายุก็ไม่เยอะนี่เออโอ้ร่างกายยิ่งอายุเยอะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นตลอดเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมมีแรงผลักดันมีแรงผลักดันครับ
เมื่อกี้เห็น
เออ
น้องชายเมื่อกี้เห็น
ลูกชาย
ลูกชายครับ
ลูกชายมาเชียร์
เอ๊ะตัวเมื่อกี้
ครับ
ลูกชายชื่ออะไร
ไหนลูกชายล่ะลูกชายน้องอะไร
ลูกชาย
ไปแล้วเมื่อกี้
น้องอะไร
น้องไงไปแล้วครับ
น้องอะไรชื่อน้องอะไร
น้องคิมครับ
น้องทีม
เอ้าเขาเป็นเขาเป็น
ทีมนะ
เหมือนกันเลย
เขาเป็นลูกครึ่งเกาหลีเหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่เหรอ
ครับแล้วขอขออนุญาตไปรับ
อ๋อ
พ่อแม่เป็นนักมวยหมดเลย
เงินอาชีพต่อก่อนนะครับ
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่เอาอีกชิ้นเท่าไหร่
อีกหมื่นหนึ่งครับจะไม่ได้ครับผม
เหรอใครให้อ่ะ
ไม่รู้ครับเซียน
เอาเอาเอาไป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 
รอครับครับ
โอเค
โอเคโอเคไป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 
ขอให้โชคดีครับ